สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง On Sunday ตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับ5 โมงกว่าแล้ว เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ เรามาดูกันว่าจากที่เราไปขายตอนเที่ยงนะครับ วิ่งพ่วงข้างขายน้ำอ้อยสดนะครับ ดูนะครับ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ อ้อยที่เอาไปเมื่อเช้าก็คั้นไปก็ได้คั้นเพิ่มนะครับ ก็หมดนะครับ ที่คั้นไปก็หมด ส่วนน้ำแข็งก็หมดนะครับ น้ำแข็งหมด <laughs> ส่วนลำอ้อยที่เอาไปเต็มถังเมื่อเช้าก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ พรุ่งนี้เอาไปคั้นต่อนะครับ คั้นได้นะครับ ไม่เสียนะครับ ถ้าเป็นลำอย่างนี้ เอาไว้1 วัน อีกพรุ่งนี้คั้นได้อยู่ แต่ถ้าคั้นออกมาเป็นน้ำแล้วก็จะเสียเร็วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่นะครับ ส่วนซังอ้อยก็จะมาอยู่ข้างหน้านี้นะครับ หลังที่กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับซังอ้อยมาอยู่ข้างตะแคงข้างหน้า ที่มีซังอ้อยอยู่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เป็นซากอ้อยนะครับ ที่เรากลับมาบ้านแล้วเอามากองไว้นี่นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับกะว่าจะเอาทำปุ๋ยอินทรีย์ก็ยังไม่ได้ทำดูนะครับ นี่คือซากอ้อย แต่ละวันที่เราไปขาย โอ้เราขายทุกวันนะครับ ก็จะเยอะหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเอาขนลงมานี่นะครับ มากองไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะครับ นี่นะครับซากอ้อย คือนี่นะครับ เราจะมีเครื่องอยู่2 ตัวนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องแบบติดซาเล้งแบบนี้ เครื่อง2 ระบบนะครับ ส่วนเครื่องอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับ เป็น CH นะครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันนะครับ ก่อนออกจากบ้านก็จะใช้เครื่องนี้คั้นนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นอ้อยนะครับ คนที่อยู่บ้านเขาก็จะทำความสะอาดอ้อยไว้รอนะครับ นี่คืออ้อยที่เตรียมไว้สำหรับคั้นพรุ่งนี้นะครับ จะเตรียมไว้หนึ่งพอสมควรทีเดียว นี่นะครับ วันหนึ่งก็จะใช้เวลาวิ่งอยู่ประมาณ จากเที่ยงถึง4 โมงเย็นครับ ก็จะจอดตลาดอีกชั่วโมงหนึ่งก็5 โมงเย็นก็จะกลับบ้าน สัก5 โมงกว่าๆเราก็จะมาถึงสวนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ ยอดขายได้เท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้นับเลยนะครับ ไม่รู้ได้กี่บาทวันนี้ เอาครับ มาลุ้นกัน วันนี้จะได้กี่บาท วันนี้ไม่ค่อยได้เหรียญนะครับ เหรียญมีน้อยครับวันนี้แทบไม่มีเลย วันนี้ได้เหรียญเยอะมาก เนี่ยเหรียญเหลือแค่10 บาทเอง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ครับ วันนี้ยอดขายทั้งหมด 1,280 บาทนะครับ ครับ เห็นไหมครับ อาชีพวิ่งรถขายน้ำอ้อยนะครับ ไม่ต้องรอตลาดนะครับ วิ่งไปเส้นทางที่เราเคยวิ่งนี่แหละครับ คนซื้อก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ อ๋อ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ นี่ครับ อ้อยเหลือนิดหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปวิ่งรถขายกันต่อนะครับ ติดตามบ้านสวนออนซอนเดย์ด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ